มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน มาแล้วค่ะเลขเฟี้ยวฟ้าวไหว้แม่ 16 สิงหาคม 63 ใกล้เข้ามาแล้วนะคะสำหรับการประกาศผลรางวัลประจำวันที่ 16 สิงหาคม พศ 2563 หลายคนอาจจะมีเลขในใจกันอยู่แล้ว แต่ว่าสำหรับใครที่ยังไม่มีนะคะ วันนี้ทีมงานก็ได้นำมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับเลขของเฟี้ยวฟ้าว ที่ต้องบอกเลยว่าถูกลอตเตอรี่มาแล้วหลายครั้งค่ะ ล่าสุดเฟี้ยวฟ้าวก็ได้โพสต์ภาพกราบแม่เนื่องในวันแม่แห่งชาติ 12 สิงหา 2563 โซเชียลนะคะไม่พลาดค่ะมองเห็นอานิสงส์ไหว้แม่ จะส่งผลให้ทุกคนได้ดีค่ะ โดยได้ระบุข้อความเอาไว้ว่าอิ่มเป็นลูกที่ขอมาเกิดในชาตินี้ มีเลข 23 โผล่ขึ้นมานะคะ และทางนี้นะคะเป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ